สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องถึงเรื่องของการใช้ Karnaugh Map ในการลดรูปสมการนะครับ สมการทางดิจิทัลสมการ บูลีนนะครับ จากก่อนหน้านี้ที่เราเคยใช้พีชคณิตนะครับ ก็ใช้บวกลบคูณหารนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ลักษณะของการเขียนลงในตารางนะครับ แล้วทำการย่อรูปมันนะครับ สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจก่อนนะครับก็คือ การสร้างตารางนะครับ การสร้างตารางนะครับ การสร้างตารางสำหรับการทำ Karnaugh Map นะครับ แล้วอย่างที่สอง วิธีการลดรูปนะครับ เราจะดูไปพร้อมๆกันนะครับ การสร้างตารางนะครับ จริงๆแล้ว Karnaugh Map ก็คือการเอาค่า Truth Table นะครับ มาเขียนเขียนลงในตารางของ Karnaugh Map นะครับ เสร็จแล้วก็การลดรูปก็คือการวงวงนะครับ วงหรือว่าจัดกลุ่มนะครับ อ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่า สิ่งที่ผมมีสมการ f ของ A B C นั่นคือเรามี input อยู่ สาม ตัวนะครับ ก็คือ A B และ C นะครับ เพราะฉะนั้นตารางที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีค่าทั้งหมดอยู่ แปด ค่าถูกไหมครับ นี่ตั้งแต่ ศูนย์ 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 ก็คือ A เป็น ศูนย์ B เป็น ศูนย์ C เป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ไปเรื่อยๆ จนถึง หนึ่ง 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 นะครับ นี่ก็คือตาราง Truth Table ธรรมดานะครับ เพียงแต่ว่าแทนที่เราจะเอามันไปใส่ใน Truth Table แบบธรรมดานะครับ เราจะเอามันมาใส่ตารางแบบพิเศษนะครับ ซึ่งวิธีการสร้างตารางเป็นแบบนี้นะครับ แกนตั้งและแกนนอนนะครับ จะต้องเป็นค่า สอง ยกกำลัง n ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้ามี input สาม ตัวนะครับ ตารางที่เราจะสร้างได้ก็คือ แบบนี้นะครับ หรือ แบบนี้นะครับนะครับ สองตารางนี้นะครับ จะถ้าถ้าทำตามกระบวนการของ Karnaugh Map แล้วนะครับ สุดท้าย output ที่ได้จะเท่ากันนะครับ ในกรณีสมมุติผมเริ่มจากตารางซ้ายก่อนนะครับ ถ้าผมเริ่มด้วย A แล้วก็ B C แบบนี้นะครับอ่ะนะครับ A แล้วก็ B C นะครับ A หมายถึงค่า A มีได้อยู่สองค่านะครับ ศูนย์ กับ หนึ่ง ถูกไหมครับ B C ก็เป็นไปได้ตั้งแต่ ศูนย์ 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 ห หนึ่ง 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 แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ อ่ะ ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ตัวที่อยู่ติดกันนะครับ <coughs> หมายถึงค่าบล็อกที่อยู่ติดกันแบบนี้นะครับ <coughs> จะต้องเปลี่ยนบิต หนึ่ง บิตเท่านั้นนะครับ ศูนย์ ศูนย์ มาเป็น ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยเปลี่ยน หนึ่ง บิตนะครับ ศูนย์ หนึ่ง เปลี่ยนเป็น หนึ่ง หนึ่ง ก็เปลี่ยน หนึ่ง บิตนะครับ ก็คือบิตข้างหน้านะครับ หนึ่ง หนึ่ง เปลี่ยนเป็น หนึ่ง ศูนย์ ก็เปลี่ยน หนึ่ง บิตเท่านั้นนะครับ อันนี้คือหลักการเบื้องต้นของการสร้าง Karnaugh Map นะครับ และเป็นเรื่องที่หลายๆคนมักจะผิดผิดนะครับ อันนี้ผม เอ บี แบบนี้แล้วก็ C แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ หนึ่ง อันนี้กรณีที่เรามี สาม input นะครับ แล้วถ้า สี่ input ล่ะครับ อ่า F W X Y Z นะครับ ในกรณีถ้ามี สี่ input นะครับ เราก็จะได้เป็นตารางที่ค่อนข้าง จะเป็นตารางที่จัตุรัสนะครับ หมายถึง W X Y Z นะครับ อย่าลืมเขียนตัวตัวแปรตัวแปรกำกับไว้ด้วยนะครับ <coughs> ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 ศูนย์ อ่ะนะครับ เอ่อ จริงๆไม่จำเป็นต้องเรียงตามที่ผมเขียนก็ได้นะครับ หมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง อย่างนี้ก็ได้นะครับ จู่ๆจะ ศูนย์ ศูนย์ แล้วเปลี่ยนเป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง ก็ได้นะครับ ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันนะครับ ขอให้ตัวที่อยู่ติดกันเนี่ยนะครับ มีบิตห่างกัน หนึ่ง บิตนะครับ อย่างที่สองที่ต้องพูดให้ฟังก็คือ ขอบซ้ายของตารางกับขอบขวาตาราง สามารถต่อกันได้นะครับ หมายความว่าคือคือถ้าคิดสภาพเหมือนกระดาษนะครับ ด้านนี้กับด้านนี้สามารถม้วนมาติดกันได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ด้านบนกับด้านล่างก็ม้วนมาติดกันได้นะครับ เพราะว่าบิตของด้านบนกับด้านล่างนะครับ ก็จะต่างกันหนึ่งบิตนะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวาก็จะต่างกันหนึ่งบิตเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเราม้วนกระดาษได้นะครับ ตารางข้างบนตารางนี้ก็เหมือนกันนะครับ ซ้ายกับขวาก็บิดเข้าหากันได้ บนกับล่างนะครับ ก็บิดเข้าหากันได้นะครับ โอเค ทำไมต้องบิดด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีวิธีการลดรูปสมการนะครับ พอตัว ตัว Karnaugh map เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องคิดถึงมันก็คือเรื่องของ จำได้ไหมครับ min term นะครับ min term หรือ max term นะครับ ถ้าใครยังจำไม่ได้นะครับ แนะนำให้ไปหาก่อนนะครับ ให้ไปหาก่อนนะครับ จะได้จำได้นะครับ ซึ่ง ตัว min term นะครับ จะบอกอะไรเราบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ f x y z อ่าอันนี้ตัวอย่างเลยนะครับ มาทำตัวอย่างเลยนะครับ example นะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ อืม เขียนไม่สวยเลย ลบก่อน ลบก่อนนะครับ อืม อันนี้ก็ชอบอัปเดตเหลือเกินนะครับ อ่า สมมติผมมีสมการ f x y z เท่ากับ summation ของ m นะครับ ศูนย์ สาม เจ็ด แปด นะครับ แล้วเราทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ อย่างแรกสุดนะครับ สิ่งที่ต้องดูก็คือ input มีกี่ตัวนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็คือมี input อยู่ สาม ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นตารางก็เป็นไปได้อยู่ สอง แบบก็คือแบบตั้งหรือแบบนอนนะครับ โดยปกติแล้วผมนิยมทำแบบนอนเพื่อประหยัดกระดาษ ประหยัดประหยัดไอ้พื้นที่กระดาษเฉยๆนะครับ เขียนตั้งมันผมรู้สึกว่ามันเกะกะไปนิดนึงนะครับ x y z นะครับ อ่ะ นะครับ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ มันก็คือ ศูนย์ สาม ตัวนะครับ หรือว่า x bar y bar แล้วก็ z bar นะครับ สาม ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เจ็ด ก็คือ อ่า เป็น แปด ไม่ได้ครับ โทษ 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 maximum เจ็ด นะครับ หนึ่ง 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 นะครับ โอเค ถ้ามี สาม ตัวก็เป็นไปได้แค่ สาม อันแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ เสร็จแล้วเราเอาค่าตัวนี้นะครับ สาม ตัวนี้นะครับ เอามาลงในตารางนะครับ อ่ะ ลงในตารางยังไงดูนะครับ ศูนย์ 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 ก็คือ x bar y bar z bar เป็น ศูนย์ เพราะฉะนั้นลงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวที่สองนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ศูนย์ x เป็น ศูนย์ นะครับ ที่เหลือเป็น หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ลงแบบนี้นะครับ ตัวสุดท้าย เจ็ด ก็คือทุกตัวเป็น หนึ่ง นะครับ ทึบทึบทึบ ลงตรงนี้นะครับ อ่า พอได้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการจับกลุ่มนะครับ จับกลุ่มยังไงนะครับ จับกลุ่มโดยที่มันเป็นค่าเท่ากับ สอง ยกกำลัง n นะครับ โดยที่นะครับ ต้องเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หรือจัตุรัสนะครับ หรือจัตุรัสก็ได้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นตัวแรกที่เราจับกลุ่มกันได้ก็คือ แบบนี้นะครับ คือเราสามารถตีเป็นรูปเหลี่ยมแบบนี้ได้นะครับ อ่า พอตีรูปเหลี่ยมแบบนี้ได้แล้วนะครับ ตัวสมการ ที่เราต้องหาก็คือหนึ่งทุกตัวนะครับ เราต้องทำการวงนะครับ พอวงได้แบบนี้แล้วนะครับ รูปย่อสมการที่ได้ก็คือ x เป็นศูนย์นะครับ ก็คือ x bar นะครับ ตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ จะได้สมการแรกนะครับ y bar และก็ z bar นะครับ ถัดมาบวกด้วยนะครับ เนื่องจาก x ดูนะครับ มันมาทั้งสองอันนะครับ ทั้งศูนย์และหนึ่งเราไม่เอานะครับ เราก็จะเอาตัวที่มันซ้ำนะครับ ก็คือ y กับ z คำตอบคือเท่านี้เลยนะครับ f x y z เท่ากับอย่างนี้เลยนะครับ นั่นหมายถึงว่าพอเราลดรูปสมการแล้วเราจะได้เท่านี้นะครับนะครับ อ่า นี่ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ลองดูตัวอย่างถัดไปนะครับ สมมุติ A B C D นะครับ จึ๊บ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  อ่า นะครับ ลองดูนะครับ สมมุติว่า ผมมีสมการเป็น A B C D นะครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แล้วค่าข้างในอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หก เจ็ด นะครับ อ่า ผมจะเริ่มลองวงกลมให้ดูนะครับ อ้อ นิดนึงนะครับ ตัว Karnaugh Map เนี่ย เราพยายามวงให้ได้วงใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ อ่า สมมุติแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วสามารถวงซ้ำได้นะครับ อ่า ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับ ทุกครั้งที่ทำการวงนะครับ ควรจะ ใช้คำว่าควรจะเลยนะครับ เขียนออกมาเป็นสมการก่อนนะครับ อ่า ถ้าเป็นผมวงนะครับ วงแรกผมวงนี้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นพอเป็นวงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า ซี ดี C เป็นทั้ง ศูนย์ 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 หนึ่ง คือเป็นครบทุกอันนะครับ เพราะฉะนั้น พจน์นี้ ซี ดี หายนะครับ ซี ดี หายเลยนะครับ เหลือ แต่ A bar แล้วก็ B นะครับ เดี๋ยวนะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สอง นะครับ ที่ผมจะวงก็คือวงนี้นะครับ ตัวนี้เราจะเห็นได้ว่าทั้ง A นะครับ A ก็เปลี่ยนนะครับ B ก็เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้น เอ บี ไม่มีนะครับ C นะครับ ฉะนั้น C เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อือหือ สี่ตัว ศูนย์ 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 หนึ่ง โอ้ โทษทีนะครับ พลาดพลาดนะครับ พลาดพลาดนะครับ ผมบอกเองเลยว่านะครับ ว่าระวังพลาดนะครับ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ นะครับ โทษทีนะครับ โอเค ผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมมันผิด วงกลมที่สองนะครับ วงกลมสีดำนะครับ สิ่งที่เราย่อได้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวที่ซ้ำนะครับ ก็คือตัว B นะครับ เพราะฉะนั้นวงกลมที่สองก็คือ B นะครับ ตัวที่ซ้ำก็คือ C นะครับ D เป็นศูนย์ เป็นศูนย์กับเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้น D ไม่เอามานะครับ วงกลมที่สองได้ บี ซี ไปแล้ว จะเห็นได้ว่าตัวนี้ตัวนี้ถูกวงซ้ำสองรอบแล้วนะครับ ถัดมานะครับ ตัวที่สามนะครับ ที่ผมจะวงก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า A ไม่ซ้ำนะครับ B ซ้ำนะครับ C ไม่ซ้ำนะครับ D ซ้ำนะครับ สุดท้ายเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ ถามว่าวงตัวเดียวได้ไหมครับ คำตอบคือได้ แต่ว่ามันจะไม่ลดรูปนะครับ เราก็พยายามวงให้เป็นสองยกกำลัง n นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น A นะครับ B ไม่ซ้ำไม่เอามานะครับ C bar แล้วก็ D นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จากสมการนี้พอลดรูปวงจรแล้วเราก็จะได้เป็น A bar B บวก บี ซี นะครับ บวก บี ดี แล้วก็บวก เอ ซี bar D นะครับ ซึ่งจะเอาไอ้นี่ไปรวมกับนี่ก็ได้หรือไม่รวมก็ได้นะครับ อ่า นี่ตัวอย่างที่สองแล้วนะครับ ตัวอย่างที่สามนะครับ สมมุตินะครับ ตัวอย่างที่สามนี่ผมลงในค่าในตารางเฉยๆแล้วกันนะครับอ๋อก่อนจะไปตัวอย่างที่สามนะครับ การใช้ Karnaugh Map มีข้อจำกัดอยู่นะครับ Maximum ก็คือ ห้า ตัวแปรนะครับ ห้า ตัวแปร Input นะครับ ตัวแปร Input นะครับ นั่นหมายถึงว่า Input ห้า ตัวนะครับ สามารถคำนวณได้ แต่ว่ามันจะต้องใช้สองแผ่นต่อกันนะครับ เป็นตารางแบบนี้ สองอันต่อกันนะครับ ซึ่งค่อนข้างยุ่งยาก เดี๋ยวผมจะหาลิงก์ของคนอื่นให้ดูนะครับ เราเราไม่ทำเยอะแบบนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะวุ่นวายนะครับ เราจะเอาให้เข้าใจคอนเซปต์เฉยๆนะครับ อ่ะนะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ A B C D เหมือนกันละกันนะครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ นะครับอ่ะสมมุติเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะวงมันได้นะครับ วงมันได้เลยนะครับ ก็คือตรงกลางก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า A เปลี่ยนไม่เอานะครับ B ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเป็น B อย่างหนึ่งนะครับ C เปลี่ยนไม่เอานะครับ D ไม่เปลี่ยนก็เป็น D นะครับ ตัวนี้เป็นกรณีอีกแบบหนึ่งกรณีพิเศษนะครับ ที่ผมบอกว่าซ้ายกับขวาต่อกันบนกับล่างต่อกัน เราจะเห็นได้ว่า ตัวนี้นะครับไปต่อกับตัวข้างล่างอยู่นะครับ ตัวข้างบนกับตัวข้างล่างต่อกันนะครับ ตัวซ้ายกับตัวขวาก็ต่อกันนะครับ เพราะฉะนั้นไอเนี่ยนะครับ ทั้งสี่ตัวเนี่ยจะถือว่าต่อกันอยู่นะครับ ถือว่าต่อกันอยู่ พอต่อกันอยู่เราจะเห็นได้ว่า A เปลี่ยนนะครับ B ไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นตัวเขียวที่สองก็คือ B bar นะครับ ไม่เปลี่ยนนี่เป็นศูนย์ทั้งสองเนาะ C นะครับ เป็นศูนย์กับเป็นหนึ่งไม่เอานะครับ D เป็นศูนย์ทั้งสอง เพราะฉะนั้น D bar นะครับ ตารางนี้ก็จะกลายเป็นผลลัพธ์ก็จะได้เป็น F ที่ได้ก็คือ บี ดี บวก B bar D bar นะครับอ่าคิดว่าพอจะเริ่มเข้าใจแล้วนะครับ ถัดมาดูอีกนิดนึงนะครับ ลองดูตัวอย่างอันอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ Karnaugh Map ก็คล้ายๆกับพีชคณิตบูลีนนะครับ ก็คือต้องฝึกลองทำเยอะๆนะครับ จะได้เห็นนะครับว่า W X Y Z แล้วกันนะครับ จะได้เห็นว่ามันต้องใส่ค่ายังไงนะครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ นะครับ อืม ตัวถัดไปใส่แบบไหนดีนะ ใส่แบบนี้ดีกว่านะครับ สมมุติว่า อืม อ่ะ ถ้าแบบนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมจะวงอันใหญ่แบบนี้หนึ่งอันนะครับ ตัวที่ซ้ำกันก็คือ W กับ X นะครับ ส่วน Y Z มีค่าเปลี่ยนไม่เอานะครับ ตัวที่สองนะครับ ลากทางฟากเลยนะครับ ฟากซ้ายกับฟากขวาต่อกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ Z bar ตัวเดียวนะครับ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ Z bar บวก ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับ อ่า ผลลัพธ์ที่ได้จากแต่ละแต่ละตารางนะครับ อ่ะโอเค ก็หลักๆคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ การใช้ Karnaugh Map นะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือ หนึ่ง การเขียนตารางนะครับ ถ้าเริ่มต้นเขียนตารางไม่ถูกแล้ว หรือว่าใส่ลำดับเลขผิดนะครับ ทุกอย่างผิดเลยนะครับ พอได้ตัวเลขแล้วนะครับ สิ่งที่สองก็คือการวงหรือว่าการจับกลุ่มให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้ โดยที่ต้องมีลักษณะก็คือวงให้ได้สองยกกำลัง n นะครับสองยกกำลัง n สองยกกำลัง n งอแบบนี้ไม่ได้นะครับ งอแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราบอกว่ามันจะต้องเป็นผืนผ้าเนาะ แบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้ไม่ work นะครับ โอเค งั้นก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ